สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เป็นภาค2 <laughs> เม้ามอยกับเพื่อนสาว EP 2กับเจ๊เขียว เดี๋ยว วันนี้เราจะมาถามความรู้สึกเจ๊เขียว จากใครที่ได้ดูคลิปของแพรวาไปแล้วเนาะ
ถามมาเลยเป็นอับดุล
ถามว่า อายไหมที่โอ้โหอุตส่าห์หาผัวฝรั่งได้แล้วยังจะต้องมาทำงานมาอยู่เมืองนอกแทนที่จะมานั่งอยู่เฉยๆทำไมต้องมาทำงาน อายไหมคะอ่ะคุณเขียวตอบ
โอ้ยอายหาที่แตกยัง
<laughs>
ไม่เคยอายค่ะ ชอบ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่เฉยๆไม่ได้เลย นั่งหน้าต่างหรือประตูแถวบ้านอะที่บ้านนะหมดแทะกินหมดเพราะมันว่าง ต้องทำงานเพราะเมื่อก่อนมาใช่ไหมสามีก็ถามอู้จะทำไหวไหมงาน โอ้ยขอโทษนะคะ สายคูโบต้าค่ะทำได้ ถ้าอยู่เฉยๆมันไม่มีประโยชน์อะไรไง ใช่ไหม
เราอายุยังน้อยเขียว
ใช่อายุต้องนะต้องรีบทำต้องเก็บ
เดี๋ยวแก่แล้วค่อยพัก เดี๋ยวสัก70ค่อยพัก
ใช่ เพราะว่าสั่งทางบ้านที่ชัยนาทและสารนี่ตะกร้าหมากไว้ให้แล้ว ช่วง <laughs> สองคนถือมา
<laughs> ถือคนตะกร้าหมากคนละใบ
ถือตะกร้ามา
ตอนนี้ทำไปก่อนไม่ต้องอายแล้วก็ อะไรดีนะ ฝากบอกคนที่แบบว่า มีเพิ่งจะมีแฟนฝรั่งดีกว่าเขียว
ใช่ เพิ่งจะมี
ที่จะแบบว่ามาอยู่เมืองนอกแล้ว โอ๊ย แฟนไม่ให้ทำงานไม่กล้า
เดี๋ยวให้อยู่ไปสักพักหนึ่งก่อน
ถามนี่มาใหม่ๆป๋าบอกว่าไม่ต้องไปทำหรอกงานน่ะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าว เป็นยังไงจ๊ะ ทุกวันนี้ป๋าบอกเชื่อเช้ามาป๋าบอกแฟนไม่ไปทำงานเหรอ
เหมือนกัน บางทีก็โกหกไง ไม่อยากไปทำงานโกหกผัวว่าป่วยแต่ไม่ได้ป่วยหรอก เหนื่อย
วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้อยู่บ้านน่ะ
ใช่อยู่ไม่ได้
ถ้าอยู่บ้านแล้วเวลามันจะ เดินช้า
ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ มันเหมือนแบบว่าเรานั่งรอเวลาเนาะ แล้วทำงานเพลินกว่า สนุกด้วย
แล้วมันจะมีความสุขแล้วมันก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ เข้ามาสังคมใหม่ๆอย่างเงี้ย สรุปว่าเขียว
สรุปว่า
อายสักหน่อยสิ หน้าตาก็ไม่ดี นั่งอยู่บ้านเป็นมาดามสิ
อายทำไมคะ ไม่อาย จะให้อายเรื่องอะไรเนี่ย
เอ้ย อุตส่าห์แหมได้ผัวฝรั่งได้มาอยู่ถึงเบลเยียม เขียว
บ ซ้ำผัวฝรั่งไง
<laughs> เพราะฝรั่งก็คนใช่ไหม
ผัวฝรั่งก็คนจะไปอยู่บ้านทำไมมันไม่มีประโยชน์ทำงานดีกว่าเชื่อเหอะเมื่อก่อนหนู
ถ้าทำได้ถ้ามีโอกาสได้ทำอ่ะทำเฮ้อะงานอ่ะ
อ่า ใช่เพราะนี่อยู่บ้านมา3 ปีนะเลี้ยงลูกโอ้ใจจะขาดใจ จะขาดอยากทำงาน
<laughs> ตอนนี้พอได้ทำงานแล้วไม่หยุดเลยใช่ไหม
ใช่บางทีก็โทรมาโกหกเจ้านาย
ข้อดี <laughs> ข้อดีของการทำงานคือ ข้อแรกเลยเห็นกันได้ชัดเจนเลยคือ
อืม
ได้ตังค์
ใช่ได้ตังค์
ได้ตังค์ได้ตังค์ดีได้เงินดีด้วย
ได้เงินดีด้วยเพราะว่ายังไงก็คือแบบว่า
อืม ถึงยูโร
เราทำงานใช่ถึงยูโร
ยูโรจะลงขนาดไหนเราก็ยังได้เยอะอยู่
ใช่ ใช่
แล้วก็ข้อที่สองคือไม่เหงา
ใช่ไม่เหงา
ได้เจอคน ใหม่ๆเนาะ
ใช่
ได้เจอสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆข้อสามคือ
มีประสบการณ์ด้วยใช่ ใช่ถูกต้อง
มีเพื่อนกินข้าวทุกวัน
ใช่มีเพื่อนกินข้าวทุกวันเพราะว่าเราอาศัยกินกับเขาเพราะเราทำไม่เป็น
<laughs> เอาถ้าอยู่บ้านเนาะตอนเที่ยงก็กินคนเดียวงองแงงนะเพราะว่าลูกผัวก็ลูกก็ไปโรงเรียนผัวก็ไปทำงานก็กินคนเดียว
ใช่ ใช่ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เหมือนกันที่นะถ้านี่อยู่บ้านนะโอ้ยดูสิกินอาหารญี่ปุ่นหน้านี่ยาวเหมือนเส้นเลย
<laughs> นั่นแหละแบบว่าอะไรนะ มันข้อดีมันมีเยอะกว่าข้อเสียข้อเสียอย่างเดียวคือเหนื่อย
ใช่เหนื่อยจะได้ตังค์
เออมันเหนื่อยเพราะว่าบางทีก็
ใช่
รู้สึกว่าโอ้ไม่อยากไปดีกว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าทำงานทุกวันเนี้ยเจ้านายก็คือปล่อยแล้ว
อืม
คือว่าเขาไม่อยากบอกแล้วบอกก็ไม่ฟัง
อืม มีจะสั่งเจ้านายทุกวันเนี่ย
มีจะสั่งเจ้านายเจ้านายก็จะมีอะไรกระดาษให้มึงไปทำกันเองเลยป่ะ
อืมเรื่องของมึง
เรื่องของมึงอยากทำอะไรมึงก็ทำ <laughs> มีเจ้านายดีก็อย่างนี้แหละ
เอา
อ้าว
เราเขาไอ้นี่แล้วไงเขาไว้ใจเราแล้วเขียว
ใช่
มีคนบอกว่าอยากดูที่ทำงานเราเขียวเจ้านายยังไม่ได้อนุญาตให้เราถ่ายเนาะ
ใช่เจ้านายบอกยังแต่ว่า
อืมเพราะว่าเกรงใจเพื่อนร่วมงานด้วยแล้วก็ มันมีหลายเหตุผลทางธุรกิจของเขาอะที่เขาแบบว่าไม่ได้นี่
อืม เดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะไปถ่ายนี่ให้ดูในป่า
อืม
จะคุยกับกวาง
<laughs> มันมีเหตุผลทางธุรกิจหลายอย่างแล้วก็แบบว่าบางทีมีลูกค้าเข้ามาซื้อของอย่างเงี้ย <coughs> เขาก็ไม่ได้อยากให้เราถ่ายติดลูกค้าเขาหรืออะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าใช่
มันหลายอย่างเอาเป็นว่า
หลาย คือหลายประเด็นน่ะ
เออมันหลายประเด็นเพราะว่าไปขอนายแล้วถามว่าเขียวเขียวเขียวก็อยู่ด้วยตอนที่ไปถาม
อืม ใช่ ขนาดนี้กอดขาเจ้านายแล้วพีทให้ฉันถ่ายเหรอไม่ได้เจ้านายเตะไปเล็กไปเล่นไกลๆปะ
อะไรเขียว
เริ่มเริ่มเริ่มยังไม่ทันจะทำงานเริ่มแล้วเริ่มรั่วแล้วนิดหนึ่ง
เขียววันนี้กูทำไม่แน่นมานะ
ทำอะไร
ขนมจีนแกงไก่
มีตีนปะ
เหมยกว่าจะได้แกงเมื่อคืนเขียวมีตีนด้วย
เหรอ
ไปฆ่าไก่อีกหลังบ้านตัวที่กูบอกมึงอะ
โอ้ยแพ้ แหมเอ็งเกิดยุคไหนเนี่ย
กู ต้องไปฆ่าไก่กว่าจะได้กินต้องรอมืดนะ
ไม่น่ากูต้มน้ำรออยู่จะถอนขนไก่รอไปเถอะเฮียน้ำเดือดแล้วเดือดอีกไปยิงไม่ได้ที
เดี๋ยวให้เพื่อนคนอื่นๆมาตอนมาทำงานก่อนเนาะรออีกสัก 3-4 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเวลาเรากินข้าวด้วยกันน่ะ
จะถ่ายให้ดู
จะถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศขนาดเอาครกมาตำส้มตำนู่นนี่นั่นกัน
กระทะไฟฟ้ามีหมด ทุกอย่าง เพราะว่าเจ้านายบอกว่า ทำไมพวกเธอไม่มานอนที่ที่ทำงานเลยล่ะขนมีหมดทุกอย่าง
ไม่หมดทุกอย่างเขาบอกว่าอีกหน่อยก็จะได้ย้ายแล้วเนี่ย
มีทุกอย่าง อืม
เนาะย้ายมานอนที่ทำงาน
ใช่
แต่ว่าบ้านนายก็มีให้ที่ทำงานเวลางานยุ่งๆอ่ะเขาจะมีคนงานมาจากโปแลนด์เนาะ
ใช่
โปแลนด์นี่ก็เหมือนแรงงานต่างด้าวถ้าเปรียบกับประเทศไทยก็เหมือนพวกเขมรพวกเราที่มาทำงาน
ใช่
เพราะว่าเขาจะมาเช่าบ้านอยู่
ใช่โปแลนด์จะมาทำงานที่เบลเยียมเยอะ
มาทำ3 เดือนเนาะมาทำช่วงแบบหน้าร้อนที่แบบงานเยอะๆมาก
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็ฮังการีด้วยเนาะฮังการีก็มา
ฮังการีก็มา
ใช่
อย่างเรานี่ไม่ได้เป็นต่างด้าวนะเราถือว่าเราอยู่ที่นี่ไง
เราอยู่ที่นี่เพราะว่าเรา
ถ้าต่างด้าวก็คืออีพวกอีโป
ใช่
พวกฮังการีอะไรเงี้ยที่เขามาเขาไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่แต่ว่าเขาอะมาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
อืมค่ะ มาทำงานมาหาแบบว่าคือเหมือน
มาทำแค่ช่วงหนึ่ง
ช่วงข่าว3 เดือนแล้วก็กลับอืม
3 เดือนแล้วเขาก็กลับอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
ก็เลย เราอย่างเราอะชิลๆแล้วตื่นเช้ามาไปทำงาน
อือฮึ
สนุกสนุก
ใช่
ทำไมเพถึงแบบชอบคุยเรื่องทำงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่ามันช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงหนึ่งส่วนหนึ่งของชีวิตเลยแหละทำงาน ตื่นเช้ามามาทำงานกลับบ้านตอนเย็น
อือฮึ
อาบน้ำกินข้าว
อ่าฮะ
อยู่กับลูก
อ่า
นอนตอนเช้าก็มาชีวิตประจำวันจะอยู่แค่นี้ช่วง
ใช่
4-5 เดือนเนี่ย
จะเป็นแบบนี้
จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าช่วงนี้จะทำงานหนัก
ใช่ ช่วงนี้ทำงานยุ่งไม่มีเวลาว่าง
ยุ่งมาก
จะว่างอีกทีก็คือแบบ นู่นนะ
ช่วงงานไม่ค่อยเยอะก็นู่นแหละ
ก็ไม่ค่อยมีใช่แล้ว
สิงหากลับไทย แล้วก็กลับมาก็งานยุ่งอีกประมาณ2-3 เดือน
ใช่แล้วก็ทัน
แล้วก็ว่างละพฤศจิกาก็ว่างละคราวนี้พฤศจิกาธันวามกรา
ประมาณสิ้นเดือน
สิ้นเดือนพฤศจิกา
นะพฤศจิกาว่างเนาะแล้วธันวาก็ไปสิงอยู่ร้านไทย
เขียวมึงเล่าอะไรให้กูฟังเมื่อวานมึงเล่าให้พี่ๆน้องๆเขาฟังหน่อย
เล่าว่า
เรื่องอะไรที่มึงเล่าให้กูฟังเมื่อวานนี้ไง เออยังเรายังพูดไม่จบเลยเรื่องแบบว่าฝาก คนที่เพิ่งมาอยู่ต่างประเทศเนาะ
อ่าอ่า
ให้แบบว่าเราเคยเห็นบ่อย
ใช่
เปลี่ยนวิธีคิดเนาะแบบว่ามีผัวฝรั่งจะต้องแบบว่ามาอวดใส่กันแบบว่ามาแอปใส่กันแบบโอ้ยแฟนรวย
ใช่ ใช่อันนี้เจอมาเยอะเจอมาเยอะจ้าเชิญค่ะ
เชิญค่ะ เพราะว่า
Is ไม่แคร์
อยู่เมืองไทยแบบว่า ทำงานออฟฟิศ
อือฮึ
มาอยู่นี่ก็เลยจะต้องไปทำก็ต้องทำได้ แต่ก็ต้องไปเรียนนะไปเรียนก่อน
ทำได้แต่ ไปเรียนเพิ่มไปเรียนเพิ่มนะจะมาใช่
ไปเรียนภาษาอาจจะทำงานอยากจะไปท่าแบบเรียนจบปริญญาตรีมา อยากจะไปทำงานแบบออฟฟิศ
อืม ใช่
สบายสบายเลย ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็4-5 ปีกว่าจะได้ทำงาน
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าต้องไปเรียนกฎหมาย
เรียนทุกอย่าง
เบลเยียมแล้วก็เรียนกฎหมายวัฒนธรรมเขาก่อน
อืมใช่
อย่างน้อยก็เสียเวลาไปแล้ว
อืม
เกือบปี
อืม
พอเรียนกฎหมายวัฒนธรรมเสร็จ ก็ต้องไปเรียนภาษาอีก
อือฮึ
ภาษานี้ก็ต้องเรียนถ้าจะเอาถึงขั้นที่ว่าจะต้องไปเรียนต่อเอา diploma diploma คืออะไร
อืม ก็คือ
วุฒิ
วุฒิใช่
เออ ไปเอาวุฒิได้เลยก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องมี3 ปีเรียนภาษา
ใช่
พอเรียนภาษาคล่องแล้ว ก็ต้องไปเรียนเอา diploma เราเอาวุฒิเราที่มาจากเมืองไทยอ่ะ ไปสอบเทียบปุ๊บ แล้วเขาก็จะให้เราเรียนต่อ ก็แล้วแต่ว่าความสามารถเราจะถึงไหนเนาะบางทีอาจจะเรียนต่อแบบว่า3
อืม
ปี โอ้โห เสียเวลาอีก6-7 ปีกว่าจะได้ทำงาน
เขาต้องดูเขาต้องดูเราด้วยนะ
ดูความสามารถเราดูเกรดเราด้วย
เขาให้แล้วว่าเราเรียนได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็เต็มร้อยอะไรแบบเนี้ยเออ
เออ จนกว่าเราจะจบได้ diploma แบบว่าของที่นี่มาปุ๊บ
ใช่ อืม
เราก็จะต้องเอาไปหางาน หางานก็จะได้เร็วได้ช้า เพราะว่า ถ้าเราอยากทำงานออฟฟิศอะ
ทำงานดีๆว่างั้นเถอะอ่า
บุคลากรที่เนี่ยเขาก็มีคนมีอยู่แล้วแล้วภาษาเขาก็เป๊ะกว่าเราอะไรเงี้ย
ใช่เป๊ะ
เพราะว่าถ้าทำงานออฟฟิศอ่ะมันคือมันจะต้องคุยกับคนต้องสื่อสาร ต้องมีเรื่องเอกสารใช่ไหม
อืม ใช่
แพรวาก็อ่านได้ อ่านออกเขียนได้หมด แต่ว่าเลือกที่จะไม่ไป
ใช่ อืม
เพราะว่าชอบอยู่อย่างนี้อิสระดีนะ
อันนี้ก็อ่านได้แต่พูดไม่เก่ง
อืม อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ลูกสอนนะก็เป็นอยู่แต่ถึงไม่ถึงกับ perfect อะงูปลาปลา
เออ
อืม
เขียวผู้เห็นนายส่งข้อความมาหา
ส่งว่า
ไม่รู้เห็นเขียนยาวยืดเลย
ให้ซื้อไข่เค็มไปให้มั้ง
อืม นั่นแหละเออ นั่นคลิปนี้ก็มาเมาส์แค่นี้แหละ มาเล่าให้ฟังเนาะ
อ่า ใช่
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมา พูดคุย ขับรถตอนเช้าไปโรงเรียนก็จะเมาส์มอยกับเขียวอะไรอย่างนี้ไป
ใช่ อืมใช่
โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไปก่อนเดี๋ยวมีเจ้านายส่งข้อความมาไปขอไปอ่านข้อความนายก่อน
ไง จ้า ไงก็ bye bye นะ
โอเคค่ะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไป ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หลานกูหลานนี่นะหลานพ่อขุนสันนะมึง
ใช่ ใครอยากดูหลานย่าโมกับหลานพ่อขุนสัน
ขุนสัน
ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อทุกคนเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันเนาะ
กดแชร์ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราคลิปนี้มาคุยเรื่องงานเฉยๆนะโอเค
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ